ตอนนี้ก็เรากำลังจะไปกินปาท่องโก๋นะครับผมที่โรงแรมดุสิตธานีนะครับแล้วเราเดี๋ยวเราจะ ขับผ่านด่านตรวจนะครับตรงหน้าสภ.ศรีชานะ เป็นด่านตรวจโควิดนะครับผมตรงนี้ แค่ไหนนะครับ ครับ
ไปกินปาท่องโก๋ครับ บ๊ายบาย
ก็ผ่านจุดคัดกรองเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่ โรงแรมดุสิตธานีนะครับไปกินปาท่องโก๋กันนะเออเออโรงแรมมีการปรับตัวยังไงที่จะ ที่จะมาขายปาท่องโก๋แบบไหนยังไงพนักงานทำงานกันยังไงแล้วบางโรงแรมนะครับผมเขาไม่มีหนี้สินนะครับ บางโรงแรมเขาไม่มีหนี้สินก็คือว่า บางโรงแรมเนี่ยเขาไม่ได้มีการกู้ถ้าโรงแรมที่ไม่มีหนี้เนี่ยครับก็จะสามารถผ่านวิกฤตไปได้อย่างง่ายดายเลยเพราะว่าอย่างน้อยเขาสามารถไม่ต้องทิ้งพนักงานได้ ก็เอาเงินบางส่วนจากการขายของหรือว่าทำกิจกรรมพิเศษในในโรงแรมเนี่ย มาช่วยพยุงให้พนักงานอ่ะอยู่ได้โรงแรมที่เป็นแบบว่ามีหนี้ ก็อันนี้ก็จะลำบากครับผมก็คือว่าต้องจ่ายหนี้ไม่พอยังต้องมาดูแลพนักงานอีกครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ลำบากมาก ตอนนี้ทุกโรงแรมก็เลยปรับตัวด้วยการออกมาขายอาหารห้าดาวของโรงของโรงแรมหรือว่า ออกมาขายเอ่อปาท่องโก๋อะไรอย่างเงี้ยตัวอย่างเหมือนโรงแรมดุสิตธานีแบบนี้ครับ ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะไปช่วยเขานะครับเป็นหนึ่งแรงที่ช่วยให้เขาสามารถเลี้ยงพนักงานได้นะแล้วก็อีกหนึ่งคือว่าจะไปลองชิมด้วยว่าปาท่องโก๋แล้วที่เขาบอกว่าอร่อยอร่อยของโรงแรมห้าดาวเนี่ยอร่อยจริงไหมนะครับตอนนี้ถึงหน้าโรงแรมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในมีอะไรขายกันบ้างนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูว่าเมนูเยอะขนาดไหนนะครับโอเคครับไปกันเลย ว่าไงครับ วันนี้กินปาท่องโก๋ไหม ว่าไงครับลูก ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงสี่สิบห้านะครับผมเราอยู่ที่หน้าโรงแรมดุสิตธานีนะครับผม วันนี้เรามาซื้อนี่ครับปาท่องโก๋นะถุงละห้าสิบบาทและเจ็ดชิ้นนะครับผมโอ้ไม่ใช่น้อยๆเนี่ยมาดูก่อนนะ ตรงนี้นะครับจะเป็นโซนที่เขาขายปาท่องโก๋นะครับผมโซนตรงนู้นข้างในนี่เป็นพวกอาหารนะฮะเป็นร้านอาหารข้างในนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราไปชมดูเดี๋ยวว่าข้างในเป็นยังไงบ้างเนาะ ไป เนี่ยกินอาหารเช้านี่หน่อย ตรงนี้มีจุดคัดกรองนะครับผมจะมีชัยชนะเลยนะเห็นไหม คัดกรองก่อนนะคัดกรองก่อน ครับ
เดี๋ยวเลือกโต๊ะได้เลยนะคะ มีฝั่งนี้
ได้เลยครับ ก็ตรงส่วนด้านในนะครับจะมีเป็นเป็นเบรคฟาสต์นะครับตอนเช้าก็จะมีพวกอาหารเช้าให้นะครับมีประมาณสี่เมนูก็บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมา
เก่ง
dip
เก่ง
dip ปาท่องโก๋โชว์นะฮะ ดูชิ้นด้วยเนี่ย แบบแรกก่อนเลยก็เป็นเนี่ย
น้ำเลย
dip นะจะ dip นะฮะ
นี่เจฟอยก็ dip หรือ dip น้ำเปล่า
dip dip น้ำเปล่าลูก
dip อ้าวทำไมอ่ะนี่วางตรงนี้อันไหนลูก อันนี้เหรอ อันไหน แล้วโกะอันไหน
มันก้มไปแล้วนะเราลองอื่นบ้าง
ของเรามาแล้วมากเลยอ่ะ
อืม อันนี้นี่เผือกเน้นๆเลยเผือกเข้มๆเลยอร่อย
อันไหน
อันนี้มั่งอันนี้สังขยา
ดูมาสิ
อือหือ ผมจะบอกว่า ว่าอันเนี้ยมันปาท่องโก๋เนี่ยมันมันนุ่มมากครับผม แล้วแบบ ไอ้ความหวานของซอสที่ dip ไปเนี่ยอันนี้คือแบบอันนี้คือสังขยานะฮะ นี่สังขยานะฮะลองกินนะ อืม
มีซะน่ากิน
อร่อยทั้งสามสูตรเลยอร่อยทั้งสามสูตรแล้วกัน
เป็นตัว
ส่วน breakfast นะครับผมก็ตอนเช้าเนี่ยวันนี้มื้ออาหารชุดนี้หนึ่งร้อยบาทนะจะเป็นโจ๊กนะครับอันนี้คือโจ๊กของโรงแรมนะครับผม ก็จะมีเป็นโจ๊กมาให้อันนี้เราเลือกได้นะว่าจะเป็นชากาแฟโอวัลตินนะฮะหนึ่งแก้ว นะ แล้วก็น้ำส้มหนึ่งแก้วนะครับ เขาจะให้ปาท่องโก๋มาสองตัวอย่างนี้นะฮะ นะให้ปาท่องโก๋มาสองตัวแบบนี้นะครับ ผมต้องการทำการ ฉีกใส่โจ๊กนะครับฉีก ป๊าบเรียบร้อยครับใส่โจ๊ก วันนี้นะครับผมก็ได้กินอาหารเช้าของโรงแรมนะครับนะแล้วก็ปาท่องโก๋นะครับที่โรงแรมดุสิตเรียบร้อยแล้วนะที่ขายหน้าโรงแรมนะแล้วก็ยังไงข้อฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับนะในช่อง Ken Bluesman ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ